สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หญิงอีกแล้วนะคะ ในช่วงมนุษย์ป้าพาสวย ช่วงที่ทุกคนต้องดู เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูคุณจะสวยไม่เท่าคนอื่น คุณผู้ชมคะ คุณกรีดอายไลเนอร์กันเป็นประจำหรือเปล่า แล้วคุณมีปัญหาเรื่องสองข้างไม่เท่ากัน หรือคุณใช้เวลานานมากจนคุณแฟนคุณบ่นอยู่หรือเปล่า ทะเลาะกันมาสี่ตอนเช้าอ่ะเพราะกรีดอายไลเนอร์ เอาอย่างนี้ วันนี้เราจะไปดูเรื่องของการสักขอบตาหรือ Inner Liner กัน ว่ามันเป็นยังไง มันน่ากลัวอย่างที่เขาว่าไหม มันเจ็บหรือเปล่า เราไปดูกันค่ะ การสักขอบตาหรือที่เรียกว่า Inner Liner ในปัจจุบันนี้ ที่เราเห็นคนสักขอบตามาแล้วดูเขียวๆ ดูห้อยย้อยออกมาจากแนวขนตาจริง ทำให้ดูมีอายุขึ้นเนี่ย มันไม่สวยเอาซะเลย นั่นคือสมัยก่อน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแฟชั่นเปลี่ยนไป นวัตกรรมเปลี่ยนไป วัสดุอุปกรณ์เปลี่ยนไป ทำให้เส้นคมชัดขึ้น ในการใช้ยาชา ในการใช้สี มันจะทำให้สีสวยชัดขึ้น คมกริบ ทำแล้วจะดูเหมือนเรากรีดอายไลเนอร์ไว้ทุกวันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกเลย เราจะมีการทายาชาก่อนที่เปลือกตา การทายาชาที่เปลือกตาเนี่ยนะคะ มันทำให้เปลือกตาเรารู้สึกชา เวลาสักไปเราจะได้ไม่เจ็บ แล้วก็เลือดไม่ออก หลังจากทายาชา ยี่สิบ นาทีแล้วจะมีการวาดเส้น การวาดเส้นเนี่ย ตาของใคร ควรจะวาดเส้นขนาดไหน มีหางมากน้อยแค่ไหน แต่ก็จะไม่ได้มากเกินไปจนดูเกินจริงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาไม่ได้แต่งหน้าอยู่บ้านเนี่ย จะได้ดูดี ไม่ใช่ว่าดูแบบกรีดอายไลเนอร์เยอะๆไว้ตลอดเวลา นั่นก็ดูไม่สวย แล้วก็ต้องการความคมชัดระดับไหน ช่างก็จะดูแลให้ตรงนั้น พอวาดเส้นเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนการสัก การสักเนี่ยเราจะใช้เข็มคนต่อคนเท่านั้น แล้วลักษณะการสักเราจะใช้สีที่สกัดจากธรรมชาติ ไม่ใช่สีเคมี เพราะสีเคมีมันจะอาจจะมีการเพี้ยนหรือเปลี่ยนสีได้ในอนาคตต่อไป สมมติว่าสักด้วยสีน้ำตาลเข้ม วันเนี้ยสีน้ำตาลสวย แต่อีกสองเดือนข้างหน้า สีน้ำตาลเจือจางอาจจะเป็นสีแดงๆ แล้วทำให้ตาตาดูแดงๆ ถ้าสักด้วยสีดำเป็นสีเคมีเมื่อก่อนนี้ เวลาเจือจางขอบตาจะดูเขียวๆ เพราะฉะนั้นควรเลือกร้านที่ใช้สีมาตรฐานที่ดีนะคะ เป็นสีที่สกัดจากธรรมชาติ สีจะไม่เปลี่ยน ขอบตาคุณจะดูคมชัดอยู่ตลอด การดูแลรักษาหลังทำเสร็จนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ทายาหรือเจลที่ทางร้านให้ไป ห้ามขยี้เด็ดขาด แล้วก็ระวังเรื่องน้ำสะอาด เวลาเราล้างหน้าเนี่ย อย่าให้ไปโดนขอบตาเรา หรือใช้วิธีเช็ดจะดีที่สุด อยากให้งดการแต่งเปลือกตาไว้สัก สามถึงห้า วัน เพื่อที่ว่าเวลาเช็ดหรือว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ย มันจะได้ไม่ไปกระทบกระเทือนสัมผัสกับแผลนะคะ ก่อนทำขอบตาเราควรจะเตรียมตัวกันมายังไง อันดับหนึ่ง งดวิตามินและก็อาหารเสริมทุกชนิด เพื่อป้องกันเลือดออก และก็รอยช้ำ อันดับที่สอง งดการแต่งหน้า หรือการทาตา การกรีดอายไลเนอร์ การติดขนตาปลอม สำคัญที่สุดคืออันดับสุดท้ายนะคะ คืองดการใส่คอนแทคเลนส์มา ไม่ว่าจะเป็นคอนแทคเลนส์สายตา หรือคอนแทคเลนส์สี เพราะว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยอาจจะทำให้มีเชื้อบางชนิด เพาะอยู่ใต้คอนแทคเลนส์นั้นๆอาจจะมีเศษสีเศษยาชา หรือเศษผงอะไรต่างๆ ทำให้น้ำตาเราไปชะล้างกระจกตาเราไม่ได้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้ามนุษย์ป้าจะพาไปสวยที่ไหน สวยตรงไหน สวยอย่างไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ